สวัสดีค่ะ ต้อนรับตุลาคมปี 68 รอบนี้จะพิเศษที่สุดนะคะ เบนซ์ลดพิเศษ Dr.JiLL เหลือเพียง 640 บาทจะส่งฟรี 2 ขวดเพียง 1,200 บาทจะส่งฟรี ตกเฉลี่ยเพียงแค่ 600 บาท ถูกที่สุดในรอบปีแล้วบวกของแถมในรอบนี้นะคะ ลูกค้าที่สั่งซื้อ 2 ขวดเป็นต้นไปโปร 1,200 เบนซ์จะแถม Fish Oil Be Well นะคะ 30 เม็ด กระปุกละ 120 บาทฟรีไปให้นะคะ ท่านละ 1 ชุด แล้วก็ลูกค้าที่อุดหนุน 3 กระปุกนะคะ อยู่ที่ 1,800 บาท จะแถมเป็นเซ็ตกระเป๋าผ้านะคะ แล้วก็บวกกับ Fish Oil Be Well นะคะ สินค้าตัวนี้ก็คือปลอดภัยผ่านอย.โรงงานมาตรฐานสูงอยู่แล้วนะ จะได้บำรุงหัวใจแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับบำรุงสมองนะคะ plus วิตามิน ที่สำคัญสินค้าปลอดภัยผ่านอย.นะคะ แล้วก็เป็นสินค้าล็อตใหม่ด้วย ผลิตปี 2025 นะคะ ลูกค้าดูหมดอายุปี 2028 ทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรครีม หรือว่าจะเป็นสูตรเซรั่มนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ที่อยู่มา 11 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเซรั่มคุณหมอสำหรับสูตรเซรั่มเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสูตรครีมขนาด 30 ml ใช้ได้ทั้งเช้าก่อนนอนทั้งคู่นะคะ แล้วก็โปรดีในรอบนี้ ลูกค้าที่ add ใน Line benzzey23 นะคะ แนะนำให้ add ในช่องทาง Line นะคะ เบนไม่มีการเก็บปลายทาง เบนดูแลลูกค้าในรายบุคคล ถ้าสั่งในนามบริษัทลูกค้าจะไม่ได้ของแถม แล้วก็ไม่ได้โปรโมชั่นที่ลดพิเศษเพิ่มกว่านี้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเท่ากับโปรนี้ลดเพิ่มแล้วก็บวกของแถม แต่สินค้าจำกัดจำนวน การพูดคุยเป็นลูกค้าประจำดีที่สุดจะได้ไม่ต้องเจอสินค้าปลอมหรือมิจฉาชีพนะคะ แล้วก็มีอันนี้จะเป็นตัวบัตรโค้ดกันปลอมนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเบนแนะนำรายบุคคล รอบนี้จะพิเศษสุดสำหรับลูกค้าประจำลูกค้าที่อุดหนุนกันอย่าพลาดในรอบนี้นะ เพราะว่าเบนแถมเป็นของขวัญส่งท้ายในช่วงธันวาคมเป็นของปีใหม่ให้ไปเลยลูกค้าเก็บไว้ใช้เท่ากับตกเฉลี่ย2ขวดเป็นต้นไปอ่ะเหลือ600 บาท ตกเฉลี่ยวันหนึ่งลูกค้าค่าใช้จ่ายวันละ20 บาท แล้วก็เป็นตัวจะส่งฟรีเบนคิดว่ามันคุ้มค่าสำหรับลูกค้าเองซื้อเก็บไว้นะคะ แล้วก็ได้ของแถมฟรีในรอบนี้เพิ่มเติมไปด้วย ตัวเซรั่มจะเป็น Growth Factor Stem Cell นะคะ แล้วก็มีสารสกัดธรรมชาติหลายชนิด แล้วก็ได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับโลกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Dr.JiLL One Cream จะเป็นรุ่นใหม่มีตัว NovoRetin กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเพิ่มความชุ่มชื่น ไม่เหนียวเนอะหนะนะคะ เป็นเนื้อ booster นะคะ อ่อนโยน แนะนำเป็นใช้เซรั่มก่อน แล้วก็ใช้ครีมตาม หรือลูกค้าจะใช้ควบคู่กันทั้งเช้าก่อนนอนก็ได้เช่นเดียวกันดีทั้งคู่นะคะ ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิว เกี่ยวกับปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำเพิ่มความชุ่มชื่น เพิ่มการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็คนมีสิวก็สามารถใช้ได้ ผู้ชายผู้หญิงคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรก็สามารถใช้ได้โปรนี้ก็คือ ถ้าลูกค้าซื้ออยากซื้อโปรมินินะคะ ก็คือเซรั่มอยู่ที่ 640 บาทจะส่งฟรี หรือสูตรครีม 640 บาทจะส่งฟรีนะคะ เบนไม่อยากให้พลาดโปรโมชั่นในรอบนี้นะ เพราะว่าบางท่านอุดหนุนกันเบนขอตอบแทนผู้มีพระคุณเป็นโปรโมชั่นรอบนี้ไปให้ ก็คือ ลูกค้าที่ต้องการเป็นโปร 2 ขวด เบนแนะนำเป็นเซต A ก็คือ Dr.JiLL Advanced Serum 1บวก Dr.JiLL Advanced Cream 1นะคะ แล้วก็ได้ตัว Fish Oil Be Well ไปด้วยนะคะ Fish Oil 1,000 มิลลิกรัมนะคะ อยู่ที่ 1,200 บาท อันนี้คือเซต A เซต B ประกอบด้วย Dr.JiLL Advanced Cream 2 กระปุกนะคะ อยู่ที่ 1,200 บาท จัดส่งฟรี และลูกค้าก็ได้ Fish Oil ไป 1 กระปุกไปทานฟรีมูลค่า 120 บาท เฉพาะในรอบนี้นะ แล้วก็แถมโปรลดพิเศษด้วย เซต C ก็คือ Dr.JiLL Advanced Serum ตัวนี้เป็นสูตรที่อยู่มายาวนาน 11 ปีนะคะ ก็คือ Serum 2 ขวดนะคะ แล้วก็อยู่ที่ 1,200 บาท แล้วก็ได้ Fish Oil 1 กระปุกไปทานฟรีนะคะ เซต 3 ขวดเป็นต้นไป ลูกค้าจะได้ของแถมเพิ่มคือกระเป๋าผ้าแล้วก็บวก Fish Oil ในรอบนี้นะคะ จะมี 2 แบบให้ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้น่ารักทั้งคู่นะคะ หรือเป็นลายนี้ควบคู่กันทั้งคู่นะคะสำหรับลูกค้าที่ฝากเป็นเซต 3 ขวด เซต 3 ขวดประกอบด้วย Dr.JiLL Advanced Serum 3 กระปุก เอ้ย 3 ขวดนะคะ อยู่ที่ 1,800 บาทจะส่งฟรีนะคะ แล้วก็เซต Dr.JiLL Advanced Cream 3 กระปุก 1,800 บาทจะส่งฟรี แล้วก็ Dr.JiLL Advanced Cream 2 บวกเซรั่ม 1 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ 1,800 บาทจะส่งฟรี และเซต 4 ขวดก็คือเซรั่ม 4 ขวดอยู่ที่ 2,400 บาทจัดส่งฟรี แล้วก็ Dr.JiLL Advanced Cream 4 กระปุก 2,400 บาทจัดส่งฟรี เป็นโปรที่ถูกที่สุดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อตั้งแต่ 1 ขวด 2 ขวด 3 ขวด 4 ขวดในรอบนี้นะคะ กิจกรรมพิเศษรอบนี้ของแถมหมดแล้วหมดเลยนะ เพราะเบนเอาเงินทุนตัวเองอะมาจัดโปรให้พิเศษนะคะ แล้วแถมลดราคาส่วนต่างเท่ากับโปรเนี่ยเบนจะได้กำไรน้อย แต่ลูกค้าที่บางท่านอุดหนุนกันมายาวนานอะลูกค้าจะได้ประหยัดเงินแล้วก็ได้ใช้ของดีๆนะคะ เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานสูงแล้วก็โปรดี บางท่านก็ชอบลองสินค้าอื่นแล้วก็กลับมาใช้Dr.JiLLนะคะ คิดว่าเป็นสินค้าที่ปลอดภัยอ่อนโยนต่อผิวลูกค้าด้วยนะกราบขอบพระคุณที่ลูกค้าอุดหนุนกันเป็นเสมอมานะคะเบนก็ขอตอบแทนเป็นโปรใหญ่โปรนี้ให้นะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ